สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุน จะนิวจากช่อง Queen of Cups by News นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปรายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าด้วยเรื่องความรักล้วนๆเลย แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าเราจะไม่ได้เฉพาะเจาะจงในสถานภาพของแต่ละคน เพราะปีนี้ เพราะใน เพราะอันนี้จะเป็นภาพรวมโดยทั่วไปนะคะ เราจะดู สิบ ใบแบบทั่วไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาเจาะรายละเอียดว่าช่วงไหนที่เราควรจะทำอะไรในแต่ละเดือนเพื่อให้เกิดผลดีในเรื่องชีวิตรักและความสัมพันธ์ อาจจะไม่ใช่แค่คนรักนะ อาจจะเป็นเพื่อนฝูงอย่างนี้ก็ได้ เอ่อ วันเดือนปีเกิดนะคะ เราแบ่งแบบราศีของไทยดูได้ที่ใต้คลิป การดูดวงแบบนี้มันจะมีรายละเอียดที่ไม่เหมือนที่แตกต่างกันไป ต้องบอกว่าแต่ละคนมีพื้นฐานพื้นฐานดวงชะตาที่ต่างกันไปเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไพ่ทั่วไปก่อนค่ะ โอเค ได้ไพ่มาแล้วนะคะ เรามาดูกันก่อนดีกว่า ไพ่ใบแรกของชาวราศีเมถุน Tower เลยเหรอ <laughs> Tower ต่อด้วย Six of Coins นี่ความรักประเภทไหนกันเนี่ย งงๆ Judgment อ่า Ace of Wands hmm Knight of Wands Seven of Wands Ace of Coins Justice ตามมา Wands Queen of Swords ชาวราศีเมถุน ปีนี้มีด้วยกันอยู่สองอย่างที่เราบอกได้ ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายปี อันนี้ข่าวร้ายก่อนนะคะ อาจจะมีบางคนที่เลิกกับแฟนในปีนี้ พอแล้วเหนื่อยแล้วเหมือนกับว่า เขาส่งมาเป็นคู่กรรมกันมากกว่า อยู่ด้วยกันก็ไม่ค่อยมีความสุข อาจจะตัดสินใจ เลิกรากันไปในปีนี้ อันนี้คือแบบแรก แบบที่สอง คนโสดอาจจะ เจอคนถูกใจนะคะ อย่างฉับพลัน อย่างไม่ได้คาดหวัง แล้วก็อาจจะเป็นคนไม่ได้อยู่ใน Spec Tower นะคะ Knight of Wands Knight of Wands แล้วก็มี Justice ตรงนี้ไกลๆ ส่วน Ace of Wands ตรงนี้คือไพ่บอกว่าคนนี้อาจจะเป็นลักษณะที่เราแบบไม่คาดเลย อย่างเช่นว่าบางคนชอบตี๋เลย แต่ว่าคนที่เจอเนี่ยดันเป็นผิวสองสีหน้าไทยแท้ หรือบางคนไม่ชอบคนต่างชาติ ไม่อยากพูด ไม่ชอบชาวตะวันตก ไม่ชอบคอเคซอย ไม่อยากพูดภาษาอังกฤษ ดันมีฝรั่งมาตามจีบอะไรอย่างนี้ อย่างฉับพลันตกอกตกใจนะคะ ส่วน Six of Coins บอกว่าท่านให้บางคนมีเพื่อนมาแนะนำให้รู้จัก Wands Seven of Wands และ Judgment นะคะไพ่บอกว่าคนนี้เหมือนมีคนเหมือน เหมือนมีคนผลักอะเหมือนเทพอุ้มสมอะเหมือนมีคนพามาให้เรารู้จักซึ่งเราไม่ได้ชอบไม่ใช่สเปคไม่ถูกอกไม่ได้ถูกใจแต่คุยไปแล้วดันคลิกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเราเห็นว่าชาวราศีเมถุนในปีนี้ค่อนข้างที่จะให้อิสระในทางความคิดไม่ได้ติดติดในเรื่องคนรักไม่ได้อยากมีแฟน แล้วก็มีความรู้สึกว่าถ้ามีคนรักถ้ามีแฟนอยากได้อะไรที่มันแฟร์ๆไม่จำเป็นต้องมาดูแลเรามากแต่ต้องการคนที่ให้ความสำคัญประมาณนึงแล้วเขาเรียกว่าหลายอย่างนะที่คุณคาดหวังและคาดเดาอาจจะต้องการความต้องการของคุณก็จะมีอะไรที่ ที่ คนที่ผาทินที่มาเจออ่ะ ไม่ต้องเป็นต้องเป็นเหมือนคนรักคนอื่นไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนแบบของคนอื่นอะไรเงี้ยที่คุณคิดว่าน่าจะเจอแต่ว่า จะบอกว่ายังไงดี สุดท้ายแล้วเราเห็นว่าชาวราศีพฤษชาวราศีเมถุนไม่ได้อยากไม่ได้อยากมีแฟนปีนี้อยากมีแค่คนคุยช่วงต้นปีพอคุยไปแล้วก็เบื่อเบื่อเบื่อเขาสุดท้ายคุณก็ตัดสินไปอยากเป็นคนโสดเช่นเคยในปีนี้คนที่เข้ามาเนื่องจากมันไม่ค่อยถูกใจไม่ค่อยใช่เวลาที่คุณอยากอยากจะคบใครนะคะก็จะคุยกันได้แป๊บๆแล้วเดี๋ยวก็ไปก็แล้วแต่คุณละกันเขาลองส่งมาดูว่าคุณจะจะลองออกจาก safe zone ของคุณได้ไหมส่วนคนมีคู่นะคะถ้าปีนี้ ไพ่บอกว่าให้ระวังหนึ่งเลยคือเรื่องมือที่สาม Wands Judgment คู่แข่งค่อนข้างเยอะ คนรักของเราอาจจะไม่ได้ไปเล่นอะไรกับเขามากมายแต่ไอ้มือที่สามเนี่ยพยายามเข้ามาเหลือเกิน Justice is ตัวนี้ Wands ซึ่งเราก็เอออยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็อยู่ดังนั้นเดือนนี้ถ้าคุณประคองกันไปรอดดูเหมือนไม่ค่อยใส่ใจกันสักเท่าไหร่แล้วคุณได้ Queen of Swords เหมือนเบื่อความสัมพันธ์ค่อนข้างจะเซ็งๆกับคนคนรักนะวันนี้จะไม่ปีนี้จะเป็นปีที่ไม่ค่อยหวานกันสักเท่าไหร่ ถ้าใครที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ยังไปได้เรื่อยๆแต่ให้ระวังในบางคู่ขอให้ไปเช็คดวงชะตาตัวเองแล้วก็เช็คความสัมพันธ์ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะปลายปีมีโอกาส ที่เลิกราค่อนข้างสูงหรืออาจจะบางคนไม่ได้เลิกซะทีเดียวก็ห่างๆกันไปหรือบางคู่อันนี้ให้ระวังเรื่องปากเสียงนะคะมีปัญหาได้โอเคนี่เป็นภาพ overall ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูช่วงรายเดือนนะดูว่าชาวราศีเมถุนเมื่อกี้ทำพฤษภมันจะพูดพฤษภตลอดเวลาเลยชาวราศีเมถุนเนี่ย มีอะไรที่ควรระมัดระวังนะ สามเดือนแรกค่ะมกรา กุมภา มีนา เมษา พฤษภา มิถุนา กรกฎาสิงหากันยา ตุลาพฤศจิกา และธันวามาดูค่ะว่าแต่ละเดือนมีอะไรที่ควรจะทำอะไรมีไทม์ไลน์ยังไงที่เราควรจะต้องระมัดระวังจะปฏิบัติตัวหรือว่าเอาเป็นแนวทางอย่าเพิ่ง ถ้าเราบอกถึงแม้ว่าอาจารย์นิวบอกว่าอาจจะมีโอกาสเลิกราไม่ใช่จะเลิกเลยนะคะอย่างที่บอกทุกอย่างขึ้นอยู่กับความตัดสินใจการตัดสินใจและการกระทำของเราอ่ะมาดูกันก่อนมกราคมกุมภามีนา โอ้ยเดือนนี้นะคะมีโอกาสเจอคนถูกใจอย่างที่บอกไม่ได้ตั้งใจอะไรมากมายไม่ได้คิดเรื่องความรักอะไรมากมายแต่แบบอยู่ๆเขาก็เข้ามานะเป็นความรักแบบเด็กๆ Coin Three of Coins Universe บางทีเป็นคนต่างชาติด้วยหรือเป็นคนที่เนิร์ดเนิร์ดหน่อยทรงประมาณนึงเป็นคนที่อินดี้อ่ะไม่ใช่เนิร์ดเป็นคนอินดี้เป็นต่างชาติน่าจะอายุน้อยกว่าคุณคนนี้ปากหวานนะเจอกันเราไม่ได้ใส่ใจจริงจังอะไรมากมายแต่เขาอาจจะมาให้เรา เรียกว่าแรกๆมาเพราะว่าต้องการช่วยเหลือเกื้อกูลหรือให้คำแนะนำอะไรหรือเข้ามาช่วยเรา แต่ว่าคุยไปคุยมาเอ้าน่ารักซะงั้นเดือนนี้นะคะ ถ้าใครที่คิดว่าอ่ะฉันพร้อมปีนี้เดือนนี้สามเดือนนี้นะคะมกราคมกุมภามีนามีโอกาสที่จะได้เจอคนถูกใจมีโอกาสที่ มีโอกาสที่จะมีคนเข้าหาแต่บางทีคุณอาจต้องเปิดใจคุณนิดนึงแล้วก็มีคนพยายามมาแนะนำนะอาจจะเป็นเด็กๆอะเรารู้สึกว่าคนนี้น่าจะอายุอ่อนกว่าหรือลักษณะนิสัยท่าทางเด็กกว่าเราถึงจะอายุเท่ากันก็มีนิสัยที่เป็นเด็กๆหน่อยก็ดูแล้วกันว่าคุณถูกอกถูกใจไหมคนนี้เข้ามาทำให้จิตใจชุ่มชื่นดีค่ะ อาจจะเจอจากงานพิเศษเพื่อนน้องของเพื่อนแนะนำมาอะไรประมาณนี้ทีนี้ ถ้าเป็นคนที่มีคู่นะถ้าอยากจะมีลูกเดือนนี้สามเดือนนี้โอกาสจังหวะค่อนข้างใช้ได้เป็นสามเดือนที่ดีกับความรักจะเปิดตัวจริงๆดูแล้วไม่อยากจะเปิดตัวสักเท่าไหร่หรอกแต่ว่าคบกันแบบไม่ต้องมีคำนิยามอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเค ถัดมาค่ะเมษาเอ้า พฤษภา มิถุนาเดือนนี้ต้องใช้สติมากๆสามเดือนนี้เราเห็นถึงการทะเลาะเบาะแว้งค่อนข้างสูงอืมมีแต่ละคนมีอีโก้แต่ละคนคิดว่าตัวเองเจ๋งตัวเองดีแล้วก็ให้ระวังการมีปัญหากับญาติผู้ใหญ่กับของอีกฝ่ายหรือคนที่อีกฝ่ายหนึ่งเขาเขาเคารพนะคะเดือนนี้ถามว่าเลิกไหมไม่เลิกนะแฮงแมนปัญหามีแต่ยังจบไม่ได้ยังมีภาระผูกพันคำว่าครอบครัวของแต่ละฝ่ายยัง ค้ำคอกันอยู่และให้ระวังถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่แต่งงานแล้วซื้อบ้านด้วยกันอยู่ด้วยกันระวังเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับพ่อแม่เกี่ยวกับเขาเรียกว่ามันมีปัญหาในเรื่องครอบครัว แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามถึงแม้ครอบครัวจะเป็นปัญหาแต่คำว่าครอบครัวนี่แหละที่จะดึงให้คุณอยู่ด้วยกันขอให้คิดมากๆในเรื่องนี้นะมีผู้หลักผู้ใหญ่พยายามจะเข้ามาไกล่เกลี่ยอาจจะไม่ชอบเขาแต่เขาหวังดีนะคะทีนี้ถ้าเป็นคนโสดก็ เขาเรียกว่าถ้าคุณพลาดจากเด็กคนนี้ไป สาม เดือนนี้มีโอกาสที่มีคนอายุมากเข้ามา อาจจะหรือไม่ก็เป็นคนเนิร์ดจากเด็กจากอินดี้นี่มาเป็นคนเนิร์ดเลยนะ มาเป็นเนิร์ดเป็นครูบาอาจารย์ หรือคนที่ค่อนข้างเคร่งศาสนา หรือแม่พามาแนะนำให้รู้จัก ก็ลองดูแล้วกัน หรือถ้าไม่อย่างนั้นจริงๆแล้วเนี่ย อาจจะมีคนเข้ามาแต่คุณรู้สึก move on ไม่ได้นะ มีความรู้สึกสามเดือนเนี้ยไปไหนไม่ได้ยังคงคิดถึงคนเก่าคิดถึงแฟนเก่าวนๆเวียนๆหรือคนที่เคยได้พูดได้คุยอยู่ ถัดมาค่ะกรกฎาสิงหา กันยา เป็นช่วงที่ไม่เหมาะกับการมีความรักแต่เหมาะกับการดูแลตัวเองเป็นอย่างยิ่ง อะไรที่ดีกับตัวเองจัดการไปเลยค่ะ Eight of Cups พอและความสัมพันธ์ บางคู่อาจจะขอห่างกัน บางคู่รู้สึกว่า เนื่องจากภาระหน้าที่การงานหรืออะไรบางอย่างทำให้ต้องเราต้องห่างจากคนรักของเรา จนต้องมานับมาทบทวนความสัมพันธ์ว่าเฮ้ยเราไม่ผูกมัดกันนะ อะไรประมาณนี้ อยู่ห่างกัน ความสัมพันธ์ค่อนข้างห่างเหิน หรือบางคนถ้าเป็นคนโสด เดือนนี้อาจจะ มีอะไรที่ต้องมาทำหลายๆอย่าง เหมาะมุ่งไปเรื่องการงานมากกว่าเรื่องที่จะ มีแฟนนะคะ เหมาะกับการอยู่คนเดียวและทำงานเยอะๆ เดือนนี้เดินทางค่อนข้างเยอะ เจอคนมากหน้าหลายตา ทำให้สติปัญญาของเราเติบโต จนมีความรู้สึกว่า เฮ้ย บางทีความรักมันอาจจะเป็นแค่ออปชั่นเสริม มันไม่ใช่เรื่องสำคัญ ปลายปี Knight of Wands Wheel of Fortune แล้วก็ Knight of Coins ปีนี้มีโอกาสได้เจอ ปลายปีมีโอกาสได้เจอคนถูกใจ อายุพอๆกัน ฟิลๆนิดนึงจากการเดินทาง แล้วเขาเรียกว่าเป็นช่วงที่จะมีโอกาสที่จะเจอคนรัก ปีนี้มีถึงสองคนเลยนะเข้ามา คนที่น่าตื่นเต้นและคนที่ มั่นคง ดูคนนี้เขาเรียกว่า Knight of Wands คนที่คุณเจอครั้งนี้จะเป็นคนที่แบบ เขาไม่ได้อยู่แถวๆนี้ หรือว่าไลฟ์สไตล์ของเขามีโอกาสเจอผู้คนมากหน้าหลายตา เป็นคนที่น่าตื่นเต้น แต่อีกคนนึงเป็นคนเฉยๆ ดูไม่ค่อยมีอะไร แต่เป็นคนที่ดูแลมั่นคง ก็ลองเลือกดูแล้วกัน สองคนนี้ที่จะเข้ามาวงล้อแห่งโชคชะตาจะไปหยุดที่คนไหน แต่มันมีคนเข้ามาแน่ๆ เลือกใครอันนี้เรื่องของคุณแล้วแต่เลย แต่ว่าเดือนนี้สามช่วงปลายปีจะมีโอกาสได้ออกงานเยอะๆ มันต้องมีคนเข้ามาจีบคุณน่ะ จากการที่พบผู้คนมากหน้าหลายตา อย่างน้อยๆ บอกแล้วว่าสองคนนี้ เมสเสจมาจีบแน่ๆค่ะ ถึงไม่เจอกันก็ เขาจะพยายามติดต่อคุณตลอด เลือกเอาละกัน ปีนี้มีคนเข้ามาตลอดทั้งปีเลย อยู่ที่ว่าคุณจะสนใจและเลือกใคร เอาจริงๆ จังหวะที่ดีคือช่วงสามเดือนแรก และ สาม เดือนสุดท้ายของปี นี่เป็นช่วงจังหวะความรักที่ดี ส่วนคนมีคู่นะคะ ปลายปีมีโอกาสเดินทางด้วยกัน ปรับความเข้าใจ แต่ช่วงกลางปีนี่ให้ระมัดระวังอีโก้และคำพูดของแต่ละคนของทั้งตัวเองและคนรักด้วยนะคะ ทีนี้มาดูค่ะว่าไพ่จะแนะนำอะไร การดูดวงการดูไพ่แบบนี้บางทีแต่ละคนมีปัญหาต่างกันนะ แต่ว่าไพ่เนี่ยเขาจะตอบคำถาม แล้วพอคุณได้ keyword ไปคุณจะแก้ปัญหาของคุณได้เอง โดยที่เราไม่ต้องบอก อันแรกนะคะสำหรับเรื่องความรัก look forward จัดไปค่ะ ตั้งหน้าตั้งตาใครที่อยากมีแฟนรอคอยได้เลย ถ้าอยากมีคนรักอยากมีคู่จริงๆ ปีนี้เป็นปีที่คุณจะได้เจอคนตลอดเวลา ส่วนคนที่แต่งงานกันไปแล้วมันมีอะไรบางอย่างที่คุณรอคอยอยู่ ก็ตั้งตารอได้เลยค่ะ Call spirit call your spirit home มันแปลได้สองอย่าง กลับไปหาที่บ้านตามตัวเลย คือที่บ้านของเราอะไรก็ตามที่มีปัญหาหรือรู้สึกแย่ไปหาที่บ้านแล้วจะมีความสุขนะคะ คนในครอบครัว กับอีกอย่างหนึ่งคือถ้าจิตใจมันเตลิดเปิดเปิงไปแล้วคุณมีตัวคุณเอง อย่าจะอย่าคิดว่าตัวเองไม่มีใครนะคะ อย่างน้อยคุณก็มีตัวเอง เรียกตัวเองกลับมา เรียกขวัญตัวเองกลับมา เป็นตัวของตัวเอง และสุดท้าย connect with your soul family ทั้งหมดเลย ปีนี้อยากจะให้โฟกัสในเรื่องครอบครัวให้มาก ครอบครัวที่หมายถึงคนนะ ไม่ใช่แค่บ้านอย่างเดียว พ่อแม่พี่น้อง คนรักแต่งคนคนรักสามีลูก หรือเพื่อนอะไรพวกนี้ ขอให้คุณโฟกัสกับบุคคลเหล่านี้ บุคคลเหล่านี้คือ keyword ที่จะทำให้คุณมีความสุขใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โอเค แล้วก็อย่าลืมติดตามรับชมรับฟังคลิปรายเดือนนะคะ สวัสดีค่ะ